นี่ครับเทียบสัดส่วนครับ18กับ28ครับ180กับ182พิกัดนั้น68กิโลกรัมครับ
ด้านของแสนศึก นั่นแหละครับโอ้โห
โอ้ยเกือบไปแล้วครับ นี่ครับขวางกระโดงคางไว้ครับไม่ต่อยหมัดแล้วครับลงขาโดนนิดโดนหน่อยครับนักมวยต้องรู้กติกาดีครับ ลูกถีบลูกเช็คระยะดีๆนะครับแสนศึก
แม่กำปั้นยังไม่ถึงครับทางด้านของแสนศึกครับพยายามจะต่อยอ้าวโอ้โห
โอ้ย ขยับเข้าอีกทีหนึ่งโดนเต็มขมับครับยังให้โอกาสครับกรรมการวิทริศ
ทั้งหมัดทั้งศอกครับตอนนี้
เอาแล้วครับวัดแล้ววัดแล้วครับ
ปักหลักแรกกันแล้ว แข่งนำไปก่อนครับแต่คู่นี้ครับใครต่อยในเกมได้มากกว่าก็มีสิทธิ์ครับโอ้โหเจอศอกครับ
โอ้ยต้องระวังครับ ทิ้งทั้งไหล่นะครับศอกของอับดอลล่าเอาแล้วครับ
จะดึงศอกกลับโอ้โห
โอ้ยเมาครับโอ้โห ดูสิครับนี่คือความมันของช่อง8ครับยอมใครแล้วครับคู่นี้ยังมีโอกาสที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ
โอ้โหตอนนี้ครับเดินเข้าใส่แล้วค้รับแข้งซ้ายโอ้ยไต่สูงนี่ยังน่ากลัวตลอดครับ
โอ ยดูครับ เอาเจอศอกอีกแล้วครับ แม่กรรมการยังให้โอกาสครับเอาแล้วครับแลกกันยับแล้ว อ้าวก็มาดิครับก็มาดิครับกลัวที่ไหนครับแสนศึก อับดอลล่า โอ้ยโดนเต็มหน้าอกอีกแล้วครับเมาไปเมามาอีกแล้วครับแสนศึกแม่น่ากลัวเหลือเกินครับ เอาครับเดินเปิดเกมใกล้ๆนะครับไม่ฝ่อไม่ห่อไม่เหี่ยวเอาอย่าไปรับนะครับแสนศึก โอ้โหน่ากลัวครับเอาครับ อ่ะดูภาพช้าซะก่อนครับโอ้โหเจอหมัดเข้าไปครับน่ากลัวครับ พลังกำปั้นของอับดอลล่า โอ้โหยืนวัดกันเลยครับ นี่ครับหน้าอย่านิ่งครับต่อยมวยครับ ต้องโยกต้องเวฟต้องโยกต้องบิดออกข้าง หมุนไม่เจอครับมาเจออะไรครับ เจอแข้งครับ แต่ว่าพอเจอแข้งทำท่าจะเมานะครับแล้วดูครับจังหวะแสนศึกเอาคืนครับ โอ้โหหล่นทั้งยืนเลยครับ หมุนไม่เจอครับแล้วเตะเปี้ยงเข้าก้านคอครับโอ้หายากครับช็อตแบบนี้เมานะครับแสนศึกแต่ว่าดึงสติกลับมาได้ฟันศอกสวนครับ โอ้โหถ้าจะเป็นก็ ถ้าเป็นเรือก็ตะแคงข้างไปแล้วครับ แล้วพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับเหลือเชื่อครับช็อตนี้
เสี้ยววินาทีจริงๆครับดูครับดึงศอกกลับครับไปโดนแล้วก็ก้านคอตามมาเลยครับ
โอ้โห เต็มเต็มเลยครับเต็มหน้ากล้องเลยครับนี่แล้วก็ฟันศอกสวนเหมือนกันครับ โอ้
ภาพช้ากันเลยครับ
นี่คือ
เจาะล่างก่อนนะครับ
วิถีชีวิตของนักสู้บนสังเวียนนี่ครับเตะเข้าไปโอ้โห มุดเข้าไปครับ
โอ้โหหมัดแกยาวจริงๆครับอับดอลล่าอานิสเตะแล้วก็พับไว้ครับ กวาดล้มลงไป พยายามเอาคืนด้วยศอกครับโอ้โหแต่ว่ามันโดนไม่จังครับ อับดอลล่านี่พอใกล้ตัวนี่ก็รวบเข้ามาใกล้ๆก่อน
โอ้โหดูครับ ดูแล้วกำกึ่งนะครับยกสุดท้ายก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของอับดอลล่าไม่ครับ เตะเต็มกกหูเลยครับ
And your winner's decision. Red corner! แสนศึกเพชรมวยไทย